สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่น้องวันใหม่สิพามาอัปเดต รอบสุดท้ายแล้วเนาะ ก่อนที่จะเก็บเกี่ยวนะคะ ข้าว กข. ของแม่น้องวันใหม่ค่ะ กข. 15 จะมาดูว่าพร้อมมากแค่ไหน ถึงสิได้เก็บเกี่ยวนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ สุก เม็ดสีเหลือง เหลืองทุกเมล็ดแล้วนะคะ ต่อรวงเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็จะทำการเก็บเกี่ยวแล้วจ้า เรามาดูกันว่าขั้นตอนและวิธีการเก็บเกี่ยวสิเป็นจั่งใดเนาะจ้าเนาะ ไปดูกันจ้า ไปกันเลยจ้า เสียงก็จะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นรถเกี่ยวข้าวเนาะ เสียงก็จะดังนิดนึง บ้านแม่น้องวันใหม่ใช้รถเกี่ยวข้าวรถเล็กนะคะ เป็นรถกระสอบนะคะ เพราะว่าสะดวกต่อการขนย้ายของแม่น้องวันใหม่เองเนาะจ้า ไปแล้วเด้อ ฤกษ์งามยามดีจ้ะ เสียงอาจจะดังหน่อยเด้อ เพราะว่าเสียงรถเนาะ มีความภาคภูมิใจค่ะ ได้เกี่ยวแล้ว กข. 15 นะคะ อันนี้จะเป็นรถเล็กเนาะ ไม่ใช่รถใหญ่ ส่วนมากแถวบ้านแม่น้องวันใหม่ก็จะมีแต่รถเล็ก รถเกี่ยวเล็กนะคะ จะให้ดูวิธีการเกี่ยวเนาะ ถ้าดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆ เสียงจะดังมาก ดูเรื่อยๆ เลยนะจ๊ะ ยาวไปเลยค่ะวันนี้ ยามใดสิแล้ว เสียงก็จะเริ่มดังเรื่อยๆ นะคะ เพราะว่ารถเข้าใกล้แม่น้องวันใหม่แล้ว แม่น้องวันใหม่ยืนอยู่ข้างหน้าเนาะ เสียงมันก็สิดังขึ้นเรื่อยๆ จ้ะ อันนี้จะเป็นรถของญาติๆ กันเองเด้อค่ะ รถพี่น้องเอง เกี่ยว เสียงดังมากเลย เสียงดังที่สุดคือวิธีการเกี่ยว ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นส่วนของข้าว ฟางออกมา ฟาง ปิดฤดูกาลข้าว กข 15 จ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอจนจบนะคะ พ้อกันข้าวหอมมะลิ 105 เร็วๆ นี้จ้า สวัสดีค่ะ